ปัญหาในโลกปัจจุบันเราเนี่ยคือเวลาเราบริหารจัดการเนี่ย เรามักจะเอาความรู้สึกตัวเองเป็นที่ตั้ง พอเวลาเราใช้ความรู้สึกของตัวเองเป็นที่ตั้งการบริหารจัดการมันไม่เป็นไปตามระบบระเบียบแน่นอนทุกอย่างมันเป็นไปตามระบบที่เราประชุมกันมาหรือที่เรารับมอบหมายตามกฎระเบียบมาแต่ปัญหา ปัญหามันมีอยู่ว่าเรามักจะเอาอารมณ์เข้าไปร่วมเสมอเช่น เรารับเรื่องจากพนักงานมาแต่เจ้านายพูดอีกอย่างหนึ่งเจ้านายสั่งมาแบบนี้พนักงานไม่พอใจคนรับแรงกดดันคือคนตรงกลาง เอช อาร์ รับแรง พอเวลามันกระทบกันอย่างเงี้ยคน เอช อาร์ เป็นตรงกลางมันก็เริ่มเอาอารมณ์เข้าไปเกี่ยวข้องแล้วด่าพนักงานบ้างทำตัวเหนือกว่าพนักงานบ้างยิ่งใหญ่โตมโหฬารบ้าง ทีนี้ เอช อาร์ จะทำยังไงอ่ะมันจะวางใจยังไงอ่ะเจ้านายก็ด่า ไอ้พนักงานก็ด่า มันอยู่ตรงกลางมันโดนด่าอยู่ฝ่ายเดียวอย่างเงี้ยเราจะต้องใช้ชีวิตยังไงจะต้องปรับโหมดปรับใจยังไงเพราะฉะนั้นการทำงานตรงกลางเนี่ยมันจะโดนแรงกระแทกจากซ้ายจากขวาจากหน้าจากหลังเสมอไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ยังไงก็ต้องโดนมันไม่โดนจากลูกน้องก็โดนจากเจ้านายมันมีอยู่แค่นี้เพราะเราอยู่ตรงกลางรับนโยบายมาไปกระจายต่อกฎระเบียบเป็นแบบนี้นะอัตราจ้างเป็นแบบนี้นะต้องจ่ายเงินหักเงินอย่างนี้นะพนักงานรับได้ก็รอดไปพนักงานรับไม่ได้ก็ด่าเรา มันไม่ด่าเจ้านายนะบางทีอ่ะ มันด่า เอช อาร์ ก่อน ทีนี้ปัญหาเราจะวางใจยังไง พระพุทธเจ้าบอกว่าในการบริหารจัดการในชีวิตเราเนี่ยให้เรามีคุณธรรมสี่อย่างทีนี้ หลักคุณธรรมง่ายๆที่พวกเราทุกคนในฐานะของการทำงานตรงกลางที่ต้องเคลียร์ ระหว่างเจ้านายกับลูกน้องและต้องทำให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามระบบระเบียบของบริษัท เราจะไม่เอาใจเข้าไปเล่นกับการบริหารจัดการนั้นแต่เราจะเอาความจริงเข้าไปดำเนินชีวิตโดยไม่เอาใจเนี่ยเข้าไปยินดียินร้ายกับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งกับใครคนใดคนหนึ่งเพื่อ ให้เรามีสติสัมปชัญญะในการบริหารจัดการกิจการงานของตนเองเพื่อให้มีความสุขในการทำงานในปัจจุบัน บางคนทำงานเนี่ยหมดไฟแล้วไม่อยากทำงานต่อโดนด่าบ่อยๆก็เบื่อหน่าย โดนด่าบ่อยๆก็รู้สึกว่าหมดไฟไม่มีกำลังใจในการทำงานเพราะโดนกระแทกแดกดันอยู่เป็นประจำโดนคนนู้นคนนี้ใส่ร้ายป้ายสีด้วยคำไม่จริงบ้างโดนพูดในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้เป็นคนทำบ้างมันเหนื่อย ดังนั้นหลักคุณธรรมง่ายๆสี่ตัวแรกเลยอันแรก เราต้องมีคำว่าเมตตา เมตตาต่อบุคลากรในองค์กรเมตตาต่อเจ้านายด้วยนะมันต้องเมตตาทั้งหมด เมตตาเนี่ยความหมายตรงตัวคือปรารถนาดี ปรารถนาดีกับทุกๆคนน่ะปรารถนาดีกับใครก็ได้ ปรารถนาดีกับเพื่อนร่วมงานปรารถนาดีกับเจ้านายปรารถนาดีกับลูกน้องปรารถนาดีกับคนในองค์กรปรารถนาดีให้หมด ปรารถนาดีคือมีใจอ่ะรู้สึกอยากจะช่วยเหลือเขาตลอดเวลา ในใจเรารู้สึกว่าเขาลำบาก ในเราลองน้อมกลับเข้ามาหาตัวเราเองอ่ะเวลาที่เราได้เงินเดือนน้อยได้สวัสดิการไม่ดีได้การบริหารจัดการที่ไม่ไม่ค่อยสมเหตุสมผลตามความรู้สึกของเรานะ มันรู้สึกมันไม่โอเคอ่ะเราลองน้อมเข้ามาหาตัวเองว่าถ้าเวลารู้สึกไม่โอเคอ่ะ เราจะต้องจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกตัวเองยังไงในขณะเดียวกันคนข้างล่างเขาก็อาจจะไม่โอเคเหมือนเรากับเราแบบเดียวกันกับเราเหมือนกันทีนี้ปัญหาคือในเมื่อเราก็มีความทุกข์ในการบริหารจัดการหรือมีความทุกข์ในการทำงานเหมือนกันเราก็ควรจะ มีความเมตตาสงสารต่อคนที่เขากำลังเผชิญปัญหาเดียวกับเรา ดังนั้นคนเราทุกคนมันล้วนแล้วแต่มีความทุกข์ด้วยกันทั้งสิ้นแต่คำถามคือไอ้ความทุกข์นั้นเนี่ยเราจะเห็นใจความทุกข์คนอื่นมาก มากขนาดไหนหรือเราเห็นใจแต่ตัวเองว่าเออใครจะเป็นจะตายยังไงช่างมันเราขอสนใจตัวเราเองก่อนแต่เราอย่าลืมว่าเราทำงานภายใต้ของคำว่าหน้าที่ หน้าที่ต่อเจ้านายลูกน้องลูกน้องต่อเจ้านายในทิศทั้งหกที่พระเจ้าตรัสไว้หนึ่งในนั้นคือหน้าที่ที่เราพึงกระทำต่อกิจการงานต่อความรับผิดชอบของตนเองดังนั้นการทำหน้าที่เป็นหนึ่งสองเมื่อทำหน้าที่แล้วเราต้องเอาคุณธรรมจริยธรรมไปจับในหน้าที่นั้นด้วยเรียกว่า ความเมตตา เหมือนเรา ไปเห็นคนลำบากในการใช้ชีวิตอ่ะไม่มีเงินกินข้าว เราไปเห็นเขานั่งหน้าตาเราห้อยมากเลยหิวข้าวท้องร้องจอกๆเรารู้สึกเกิดความเมตตาขึ้นมาปรารถนาดีกับเขาว่าอยากให้เขาได้มีข้าวกินเนี่ยลักษณะมันเกิดความสงสารขึ้นมาเกิดความเมตตาขึ้นมาในใจแล้วรู้สึกว่าอยากจะช่วยเหลือเขาเนี่ยลักษณะของความเมตตา เรามองไปดิพนักงานหน้าตาแต่ละคนเนี่ยหน้าตาบางคนนี่ดูเศร้าสร้อยเหงาหงอยเนี่ยอาจารย์นั่งดูแต่ละคนนี่เศร้ามาก แต่ไม่ได้เศร้าเพราะงานเศร้าเพราะเป็นหนี้สินเยอะอย่างเงี้ยนะเศร้าเพราะผัวทิ้งเมียทิ้งอย่างเงี้ยมันมีความเศร้าตัวนี้เป็นอารมณ์อยู่แล้วอ่ะแล้วเขาก็อยากจะได้เงินได้ทองอยากจะได้สวัสดิการดีๆเพื่อตอบสนองต่อความต้องการในการใช้ชีวิตของเขาให้เขามีความสุขให้ได้มากที่สุดในการใช้ชีวิตในปัจจุบัน ดังนั้นเราต้องมีความเมตตาสงสารต่อเขาอ่ะสงสารต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอ่ะเรายังสงสารหมาสงสารแมวยังซื้ออาหารนู่นนี่นั่นไปเลี้ยงไปดูแลมันได้นี่เพื่อนร่วมงานกันเป็นมนุษย์ด้วยกันนะเราจะไม่สงสารเขาหน่อยเหรอสงสารในการใช้ชีวิตของแต่ละคนนะว่าเขาก็ลำบากลำบนในการใช้ชีวิตดังนั้นการทำงานนี้จงทำงานด้วยความเมตตาสงสารต่อเพื่อนร่วมงานมีใจปรารถนาดีต่อบุคคลอยู่ตลอดเวลาเราจะทำงานแบบมีความสุขอะใจเรามีเมตตาไหมอะถ้าใจเรามีเมตตาเวลาเราบริหารจัดการงานใครเราช่วยเหลืองานใครเราจะมีความสุขในการช่วยเหลือเขาได้เพราะอะไรเพราะเรามีความปรารถนาดีกับทุกๆคนไม่ได้มีประสงค์ร้ายไม่ได้มีความอาฆาตพยาบาทมาตร้ายแต่เราปรารถนาดีให้กับทุกๆคนนั่นคือเรื่องเมตตา